ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tractor BOYz นะครับ วันนี้ Tractor BOYz ก็ ขอนำเสนอสาระดีๆ เกี่ยวกับวงการของรถแทรกเตอร์ และรอบนี้ผมมาทำ เรื่องราวของเป็น History Implement of Thailand ผมได้รับเกียรติจากบริษัทศรีกำแพงแสนเข้ามาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องราวของศรีกำแพงแสนหรือ เอส เค เอส นั่นเองครับ และข้างๆผมนี้ก็คือคุณอขอแนะนำตัวหน่อยครับพี่
อ๋อสวัสดีครับเอ่อเป็นผู้จัดการฝ่ายขายนะครับชื่อปกป้องนะครับศรีสุขจรเป็นผู้จัดการฝ่ายขายของทางศรีกำแพงแสนครับ
อ่า และและวันนี้นะครับเราจะมาฟังเรื่องราวของศรีกำแพงแสนว่ามีความเป็นมายังไง แล้วก็ต้นกำเนิดแบบไหน และตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างนะครับ โดยก็มาให้คุณพี่พี่อังนะครับ ชื่อพี่อังชื่อเล่นอันนี้เขาเรียกแบบ
อ่าเรียกเรียกอัง
เขาเรียกแบบ
กันเองกันเอง
สนิทกันเองกันเองครับ เพราะว่าเป็นการส่วนตัวกับพี่เขาอยู่ในระดับหนึ่งนะฮะอ่าถามก่อนว่าศรีกำแพงแสนเนี่ยก่อตั้งโดยใครครับ
เอ่อจุดเริ่มต้นของศรีกำแพงแสนเนี่ยเกิดจากเอ่อความมุ่งมั่นของทางคุณประสิทธิ์ศรีสุขจร
อืม ครับ
นะครับซึ่งก็ เอ่อก่อตั้งทางบริษัทนี้ขึ้นมา ย้อนกลับไปเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ถ้าปัจจุบันนี้ก็อยู่ประมาณเกือบเกือบหกสิบปีแล้ว
สองพัน ก็ทีนี้ก็ทำเกี่ยวกับอะไรบ้างเอ่ย
เอ
ตอน่แรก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 
อ ตอนแรกเลยศรีกำแพงแสนเนี่ย จุดเริ่มต้นของศรีกำแพงแสนเลยจริงๆเป็นเป็นเกษตรกร
อือฮึ
นะครับเป็นเกษตรกรชาวไร่นะครับก็ปลูกเริ่มปลูกจาก หลายๆพืชไม่ว่าจะเป็น ที่บ้านของคุณพ่อเนี่ยหรือว่าทางของคุณประสิทธิ์เนี่ย ก็จะปลูกเป็นทั้ง ยาสูบนะครับ
อืม
มีข้าวโพดมีอ้อยแต่หลักๆตอนนั้นก็จะเป็นอ้อยเสร็จแล้วต่อมาพัฒนาจุดเริ่มต้นของศรีกำแพงแสนเลยคือเป็นตัวแทนจำหน่ายรถแทรกเตอร์นิวฮอลแลนด์หรือรถไถฟอร์ดสมัยก่อน
อ่าฮะ อ๋อ
ใช่ครับจะเป็นรุ่นแรกตอนนู้นเลยก็คือตั้งแต่สมัยก่อนที่ยังเป็นชื่อฟอร์ดอยู่
ก็ทำเป็นตัวแทนรถแทรกเตอร์ฟอร์ด
ใช่ครับก็จะเป็นตัวแทนรถแทรกเตอร์ฟอร์ดอันนั้นคือจุดเริ่มต้น
แต่ว่าเริ่มต้นสุดๆก็คือเป็นเกษตรกรมาก่อน
เป็นเกษตรกรก่อนครับพื้นฐานของเราเป็นเกษตรกรนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ในมุมของไร่อ้อยหรือว่างานพืชไร่เนี่ยเราก็ยังคงอยู่
ก็ อืม
ปัจจุบันนี้ทางศรีกำแพงแสนก็ยังเป็นเกษตรกรอยู่เหมือนเดิมนะครับไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปธุรกิจนี้ก็ยังคงอยู่
ก็ทำควบคู่กันไป
ทำควบคู่กันไป
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นก็เริ่มจากเกษตรกรแล้วต่อมาก็เป็นตัวแทนจำหน่ายรถแทรกเตอร์
แล้วก็มาทำเป็น implement
แล้วก็ลำดับต่อมาก็เลยขยับขยายมาเป็น implement ก็คือทำในเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ
อืม
และจนปัจจุบันนี้ นอกจากเครื่องไม้เครื่องมือแล้วเราก็มีนำเข้าเข้ามาด้วย
อ๋อ
ใช่ครับสินค้าจากต่างประเทศ
ขออนุญาตถามคืออันแรกเลยคือรถแทรกเตอร์ที่ติดกับ implement ชิ้นแรก
ครับ
เป็นรถรุ่นไหนเอ่ย
รถ Implement โอ้ถ้าย้อนกลับไปเมื่อประมาณ ห้าสิบ ปีก่อน ผมจริงๆผมไม่ทันนะครับ ยุคยุคนั้นก็จะเป็นพวก Ford รวงข้าวนะครับ Ford สันเมเยอร์นะครับ Ford ต้องต้องย้อนกลับไปถามทางทางคุณพ่อทางคุณประสิทธิ์นะครับแต่ถ้าที่เกิดได้ยินคร่าวๆสมัยก่อนก็จะเป็น
อืม ก็เป็น Ford Mayer
เป็น Ford เมเยอร์เป็นพวก Ford รวงข้าวเป็นรุ่นเก่าๆเลย
อ๋อ
นะครับตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นกันมาเลยตอนนั้น
แล้วชิ้นแรก
อุปกรณ์ต่อพ่วงตอนนั้นถ้าเกิดที่สมัยก่อนเข้ามาก็เป็นหางสามเนี่ยแหละครับ
ชิ้นแรกที่ทำคือหางสาม
ชิ้นแรกถ้าเกิดที่บริษัททำใช่ไหมครับที่บริษัททำชิ้นแรกน่าจะเป็นหางสาม
ครับ อืม
ใช่ครับก็จะเป็นหางไถบุกเบิกใช่ครับ
สามจานติดกับตัว Ford Mayer
ตัว ใช่ครับตัวรถไถใช่ครับตัว Ford สมัยก่อน
อืม ก็คือตัวนี้หรือเปล่า
ใช่ครับ อ่า Ford สารซูเปอร์เมเยอร์อ่าใช่จะเป็นคันนี้
อ่าตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
อ่าจะเป็นประมาณนี้สมัยก่อนก็จะมาติดกับรถรุ่นประมาณนี้ใช่ครับ
โอเค อืม ครับก็เป็น implement ชิ้นแรกก็คือผานบุกเบิกสามจานนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับก็ก็ตอนนั้นก็จุดเริ่มต้นเพราะว่าสมัยก่อนเครื่องไม้เครื่องมือที่ติดกับตัวรถไถที่ตัวแทนจำหน่ายนำเข้ามาเนี่ยเอ่อจะเป็นของนำเข้าจากต่างประเทศซึ่งก็จะมีราคาค่อนข้างสูง
ใช่ อืมอืม
นะครับก็จะเป็นไถของต่างประเทศเป็นไถแลนซัมเป็นไถยี่ห้อต่างๆใช่ครับเพราะว่าพอไถที่มันมาจากต่างประเทศเนี่ย
ก็เลย ผลิตเองขึ้นมา
เอ่อบางจุดเขาอาจจะไม่ได้ออกแบบมาให้เหมาะกับ พื้นที่หรือดินของประเทศไทยนะครับหรือว่าลักษณะการใช้งานของรถแทรกเตอร์กับตัวหางเนี่ยพฤติกรรมของต่างประเทศชาวไร่ต่างประเทศกับพฤติกรรมของ ชาวไร่เกษตรกรทางทางประเทศไทยเนี่ยไม่ตรงกันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องขององศาความลึกหรือว่าความเร็ว
อืม อืม
นะครับเราก็เลยมีการพัฒนาและปรับปรุงให้เข้ากับคนไทยเราก็เลยเริ่มผลิตสินค้าหรือว่าผลิต ชิ้นส่วนต่างๆออกมารองรับให้กับเกษตรกร
และนี่คือผลิตใช้เองก่อนหรือว่าผลิตขายเลย
เบื้องต้นผลิตใช้เองก่อนครับเพราะว่าเราเริ่มต้นจากว่าเราเป็นเกษตรกรใช่ไหมครับ
ก่อน อ่า
พอเราเริ่มต้นจากความเป็นเกษตรกรเอ่อเราได้ไถมาแล้วเราเรารู้สึกว่าตอนนั้นคุณพ่อเล่าให้ฟังว่าพอเขาไถแล้วเสร็จแล้ว เอ่อมันไม่โดนใจมันยังอีกนิดนึงกับที่
ไม่โดนใจ ก็เลย
ที่นั่นพอพอซึ่งเราเข้าใจนะครับเพราะว่าดินของต่างประเทศกับดินของประเทศไทยเนี่ยมันไม่ตรงกันมันไม่เหมือนกันแล้วยิ่งดินของภูมิภาคที่ยิ่งเป็นโซนที่เป็นดินแข็งจัดๆอ่าใช่ครับมันก็มีความแตกต่างกันพอมีความแตกต่างกันเราก็เลยพัฒนาในเรื่องของการปรับปรุงสินค้าขึ้นมา
มันไม่เหมือน อืมฮึ implement ชิ้นไหนที่เป็นจุดเด่นของกำแพงแสนมากสุดตอนนี้ณณปัจจุบัน
จริงๆแล้วถามว่าชิ้นไหนที่เป็นจุดเด่น ผมมองว่าจริงๆแล้วเครื่องมือแต่ละตัวก็มีจุดเด่นต่างกัน
อ่า
นะครับ เครื่องมือของศรีกำแพงแสนจะแบ่งหลักๆอยู่สี่กลุ่ม นะครับก็จะมีทั้งกลุ่มหนึ่งเลยก็คือกลุ่มเตรียมดิน
อือฮึ
นะครับ อย่างกลุ่มเตรียมดินอย่างเงี้ยจุดเด่นของศรีกำแพงแสนก็คือการบำรุงรักษาง่ายผมที่ร้านเนี่ยที่ห้างเนี่ยกล้ารับประกันได้เลยว่าหางไถของที่ร้านเนี่ยอาจจะระบีปีละครั้งห้ามอัดทุกวันนะครับถ้าอัดทุกวันจะเสีย ของที่ร้านเนี่ย
แล้วจุดเด่นจุดเด่นของเขาเลย
จุดเด่น ก็คืออัดจารบีปีละครั้งพอ
ก็คือ ขอปีละครั้งพอ
ใช่ครับ ขอปีละครั้งพอครับถ้าอัดมากกว่านี้ที่ที่ห้างไม่รับประกันแต่ถ้าอัดปีละครั้งที่ห้างรับประกันให้
โอ้โห
ใช่นะครับเอ่อเครื่องปลูกนะครับอย่างเครื่องปลูกเครื่องปลูกเราก็ดีไซน์ออกมาให้เหมาะกับการปลูกอ้อยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการประหยัดท่อนพันธุ์นะครับความยาวที่เหมาะสมนะครับจุดแข็งจริงๆก็คือส่วนหนึ่งเพราะเราเราเป็นเกษตรกรเองเรารู้ว่าลักษณะของเครื่องปลูกแบบไหนที่ที่เราชอบหรือที่เกษตรกรชอบมันก็จะควบคู่กันไป
อืม
นะครับ
อืม
แล้วก็กลุ่มที่สามก็จะเป็นเครื่องมือบำรุงรักษาเครื่องมือรักษาจริงๆก็มีหลายส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องใส่ปุ๋ยนะครับอุปกรณ์ต่างๆตอนนี้จุดเด่นของมาอีกตัวหนึ่งก็คือในเรื่องของเครื่องฉีดยา
อืม
นะครับเครื่องเอ่อพ่นสารอเนกประสงค์นะครับจริงๆมันไม่ได้สามารถว่าต้องไปฉีดยาอย่างเดียวฉีดสารเคมีอย่างเดียวก็ฉีดได้หลายๆแบบจุดเด่นของตัวเครื่องฉีดสารอเนกประสงค์หรือเครื่องฉีดยาของที่ศรีกำแพงแสนเนี่ยเราคำนวณตั้งแต่ต้นจนปลายน้ำอุปกรณ์ฉีดยาของศรีกำแพงแสนเราไม่ได้คำนวณว่ายาทุกขวดจะต้องเกิดประโยชน์สูงสุดเราไม่ได้บอกว่ายาทุกหยดของท่านต้องเกิดประโยชน์สูงสุดเราคำนวณยาทุกละอองเลยว่ายาทุกละอองจะต้องเกิดประสิทธิภาพสูงสุด
อืม อืมฮึ นี่นะครับหนักกว่าหยดครับ
ใช่ครับ
เป็นละอองเลยนะฮะ
เป็นละอองเพราะว่าจริงๆแล้วเอ่ออย่างอย่างปัจจุบันนี้ ถ้าจากตัวเลขของเอ่อที่เราทราบๆกันดูจากตามสื่อต่างๆเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเรื่องของการใช้สารเคมีในประเทศไทยเนี่ยสูงมาก
ครับ ใช่ใช่
นะครับซึ่งจริงๆว่าสูงเกินมาตรฐานส่วนหนึ่งเลยก็คือเรื่องจากการใช้เครื่องมือในการเข้าไปพ่นเนี่ยผิดประเภทนะครับรวมถึงในเรื่องของการใช้การปรับตั้งจูนของเครื่องผิดประเภท
อืม อืม
นะครับผิดผิดลักษณะงานต้องขออภัยนะครับเพราะฉะนั้นเครื่องฉีดยาของที่ศรีกำแพงแสนเนี่ยก็จะออกแบบมาตั้งแต่ต้นน้ำนะครับตั้งแต่ท่านเอายาลงเทยาลงในเครื่องเลยจนถึงออกไปเนี่ยยาทุกละอองของท่านจะต้องเกิดประโยชน์สูงสุด
อืม
นะครับหรือว่าจะเป็นเครื่องใส่ปุ๋ยนะครับหรือจะเป็นเครื่องเอ่อกำจัดวัชพืชต่างๆเราก็มีให้ครบใช่ครับแล้วข้อสุดท้ายเลยก็คือจุดเด่นของในส่วนของเครื่องมือเขาเรียกว่าเก็บเกี่ยว
ครับ อือฮึ
นะครับตอนนี้เราก็มีนำเข้าในเรื่องของอะไหล่ต่างประเทศเข้ามานะครับในเรื่องของรถตัดต่างๆใช่ครับอ่า
รถตัดอ้อย ต่างประเทศ
ก็จะมีในเรื่องของรถตัดอ้อยเข้ามาก็จะเข้ามาช่วยในเรื่องของการที่เกษตรกรได้สินค้าที่มีคุณภาพเทียบเท่ากับต่างประเทศเลย
ครับ
นะครับในราคาที่คนไทยจับต้องได้นะครับในราคาที่ต่ำกว่าท้องตลาดซะด้วยซ้ำณปัจจุบันนี้
อืม ก็ติดต่อมาได้ที่สี่กำแพงแสน
ใช่ครับก็ยินดียินดีครับ
ถามอะไรต่อดีวะเนี่ย มีอะไรเสริมไหม
มีอะไรเสริมไหมก็ ถ้าถามว่าในมุม ในส่วนมุมที่จะเสริมก็คือจริงๆประเทศไทยเป็นประเทศเกี่ยวกับการเกษตร
ใช่ครับ
นะครับเป็นประเทศเกี่ยวกับการเกษตรเราควบคู่ทั้งอุตสาหกรรมแล้วก็เกษตรกรรมเราควบคู่กันไปเครื่องมือไม่ได้ใช่ตัวตอบโจทย์ผมเป็นคนทำเครื่องมือผมจะบอกเสมอว่าเครื่องมือเครื่องมือไม่ได้เป็นตัวตอบว่ามีเครื่องมือที่ดีแล้ว ท่านจะประสบความสำเร็จหรือเกษตรกรจะประสบความสำเร็จผมจะเปรียบเทียบง่ายๆว่า การมีเครื่องมือที่ดี
อืม
ก็เหมือนมีมีด ที่จะต้องออกแบบมาว่าเวลาเราทำครัวเนี่ยมีดจะมีหลายๆรูปแบบ
แต่บ้านเราใช้อย่างเดียวนะ
แต่บ้านเราใช้อิโต้เล่มเดียว นะครับ
<laughs> ไม่เหมือนญี่ปุ่นนะ
ก็ ใช่ครับเหมือนย้อนกลับไปครับจริงๆจริงๆเป็นจริงๆทาง Tractor BOYz พูดถูกเพราะว่า จริงๆแล้วถ้าเรามีมีดครบทุกแบบเลยใช่ไหมครับหรือเรามีเครื่องมือทุกตัวเลยซึ่งจริงๆแล้วถ้าเราไม่รู้จักการใช้มีดอันนั้นเนี่ย
มันก็
มันก็
ไร้ประโยชน์นะ
ไร้ประโยชน์เปล่าประโยชน์เป็นการสิ้นเปลืองนะครับ มีดปอกผลไม้เอาไปหั่นหมูได้ไหมในบางจังหวะผมเชื่อว่าถ้ามันจำเป็นต้องหั่นเราก็ต้องหั่น ถ้ามันไม่มี
อืม
ใช่ไหมครับอีโต้เอามาปอกมะม่วงได้ไหมผมเชื่อว่าถ้าวันนั้นเราไม่มีมีดปอกผลไม้เราอาจจะต้องใช้
อืม
เพียงแต่ว่าถ้าณวันหนึ่งเราต้องมีมีดปอกมะม่วง ก็ผมก็เชื่อว่าอยากให้ใช้มีดปอกมะม่วงให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด
ก็คือเปรียบกับว่าเราเอา
ใช่ครับ
implement ให้มันออกมาได้เรียกประสิทธิภาพของมันมาสูงสุด
ใช่ครับก็อยากจะให้เครื่องมือทุกตัวที่เกษตรกรลงทุนเนี่ยไม่ว่าจะเป็น เครื่องมือประเภทไหนนะครับสีไหนติดกับอะไรก็ตามเนี่ยอยากจะให้เอาตัวนี้มาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดก่อนนะครับ อุปกรณ์มีเกิดใหม่ขึ้นทุกวันมีเทคโนโลยีเกิดใหม่ขึ้นทุกวันเรา สามารถที่จะเอามาประยุกต์เอามา adapt ได้ไม่จำเป็นบางอันอาจจะไม่จำเป็นกับท่าน
ครับ
หรือว่าอาจจะไม่จำเป็นในบางพื้นที่แต่บางอันเนี่ยการที่เรามีเครื่องมือพวกนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนลดการผลิตได้ช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนการผลิตได้
อืม อืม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 
นะครับก็จะ ผมมองว่าควบคู่กันไปใช่ครับในฐานะที่ผมเป็นทั้งคนผลิตเครื่องมือนะครับอยู่ในวงการรถไถแล้วก็เป็นเกษตรกรใช่ครับเครื่องมือถ้า
อืม
ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดเราต้องเรียนรู้จากเขาก่อนว่าเครื่องมือตัวนี้มันทำงานได้สูงสุดเท่าไหร่
ตอนนี้ที่นำเข้าเครื่องมือนี้มีของประเทศต่างประเทศกี่แบรนด์บ้าง
จริงๆตอนนี้ที่นำเข้า ทั้งเครื่องมือแล้วก็อะไหล่จากต่างประเทศเนี่ยจริงๆตอนนี้ของที่ร้านเนี่ยนำเข้ามาจากหลายประเทศ
ครับ
นะครับทั่วทุกมุมโลกเลยจริงๆก็ตอนนี้ก็ใช้เข้าทั่วทุกมุมโลก ตอนนี้ที่หลักๆเลยก็จะมีของทางยุโรปนะครับมีอิตาลี
อ่าฮะ
นะครับมีเยอรมัน
อ่าฮะ
นะครับมีอิตาลีมีเยอรมันถ้าข้ามไปทางโซนอเมริกาใต้นะครับก็จะมีของทางบราซิล
อืม
นะครับก็จะมีข้ามไปโซนของทางบราซิลหรือแม้กระทั่งในเอเชียนะครับอะไหล่นะครับก็จะมีของไต้หวันก็มีนะครับ จีนนะครับอ่าเราก็มีการดีลกับจีนที่แต่ว่าเราก็ต้องเลือกคุณภาพให้ตรงกับงานนั้นๆ
อืมงานจีนงานไต้หวันมีหลายเกรดครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มีหลายเกรดมาก iPhone ยังทำจีนนะ
อ่าปัจจุบันนี้ iPhone ก็ทำจีนแล้ว
ใช่
นะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้เราก็นำเข้าสินค้าจากหลายๆแหล่งทั่วประเทศให้ทั่วโลกนะครับเพื่อมาให้ ให้ตอบโจทย์กับทางเกษตรกรสูงสุด
บอกเลยว่า เอส เค เอส นี่เดินทางไปทั่วโลกครับ <laughs> เพื่อ
<laughs>
ผมอยากตามเขาไปเหมือนกันนะไปทั่วโลกไปแบบโอ้ไปเกี่ยวกับงานรถแทรกเตอร์ในทั่วโลกเรียกได้ว่าน่าจะเป็นไม่กี่คนที่ได้ไป ดูงานเกี่ยวกับเกษตรของเมืองนอก
ครับ
หลายๆที่เดี๋ยวคืนลิงก์ให้ดูว่าเขาไปที่ไหนบ้าง
เสียดายปีนี้ติดโควิดเลยไม่ได้ไป
ติดโควิดไม่งั้นผมได้ไปไปเยอรมันเนี่ย
ไปเยอรมันใช่ครับ
โอ้โหได้ได้หนุก
จริงๆตามแผนปีนี้จะมีไปเยอรมัน นะครับไปฮันโนเวอร์
เดี๋ยว ปีปีไหนว่างเดี๋ยวเราค่อยไปกันแล้วเราไป เขาแบบ
ไปดูเลยว่าเมืองนอกเขา
เมืองนอกเขา
ยิ่งใหญ่อลังการแบบไหน
ไปถึงไหนกันแล้วแล้วบ้านเราอยู่ตรงไหน
ใช่ครับ <laughs> จริงๆจริงๆเราเราตามเขาทันอยู่นะครับต้องบอกว่าเราตามเขาทันเพียงแต่ว่าเราอาจจะยังไม่ได้เอาเข้ามาใช้อ่าแต่จริงๆถ้าพูดถึงเทคโนโลยีตอนนี้ไม่ได้ห่างกันมากเพียงแต่ว่าเรารู้แล้วแล้วว่าตอนนี้ต่างประเทศเขาไปถึงไหนเพียงแต่ว่าโครงสร้างพื้นฐานเราบางอันเราอาจจะยังต้องมีการพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงอีกนิดนึง
เออ อืม อืมอืมอืมอ่างั้นดีกว่าโอ้ยเดี๋ยวคลิปยาวโอเคและนี่คือครับศรีกำแพงแสนครับชื่อเต็มก็คืออะไรพี่
นะครับอีกนิดนึง
เอสเอส
สีเอ่อเอสเค
ย่อมา
เอส เป็นชื่อย่อไปจากศรีกำแพงแสนชื่อเต็มเป็นศรีกำแพงแสนมอเตอร์ครับศรีกำแพงแสนมอเตอร์เพราะเมื่อก่อนก็ทำในธุรกิจของรถแทรกเตอร์ด้วยก็เลยมีคำว่ามอเตอร์ขึ้นมาแต่เรียกสั้นๆศรีกำแพงแสนก็ได้ครับศรีกำแพงแสน
อืม ครับเอสเค เอส ครับศรีกำแพงแสนนะฮะใครสนใจอุปกรณ์ศรีกำแพงแสนก็มีจำหน่ายตามตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ
เอส เค ครับ
แล้วก็บริษัทผมเองครับไทยไทยแทรกเตอร์ครับ
ครับ
ไปซื้อได้นะครับของศรีกำแพงแสน แล้วก็อีกอันนึงคือศรีกำแพงแสนหลายๆชิ้นหลายๆ implement ของเขาก็สามารถเข้าสินเชื่อของจอห์นเดียได้ด้วยเช่นกันนะครับอย่าลืมครับเวลาไปซื้อรถแทรกเตอร์จอห์นเดียก็ request นะลอง request ดูครับว่ามีชิ้นไหนที่ถ้าจำได้มีผานบุกเบิก
ครับ
ของศรีกำแพงแสนมีถังพ่นยา
ครับ
ที่ถังพ่นสารเคมีผมต้องเรียกถังพ่นอะไรเดียว
ใช่ครับ จริงๆตอนนี้หลายท่านเขาบอกว่าใช้ใช้แค่ว่าถังพ่นอเนกประสงค์เพราะฉีดได้ทุกอย่าง
อ่าถัง อ่าถังพ่นอเนกประสงค์ครับสามารถเข้าสินเชื่อของ John Deere Leasing ได้นะครับ
ครับผม
แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง Tractor BOYz ด้วยแล้วก็อ่าศรีกำแพงแสนครับอย่าลืมเดี๋ยวทิ้งลิงก์ด้านล่างไว้ให้เผื่อติดต่อเรื่องอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อในเรื่องถัดไปนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับที่นี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ จบหนึ่งคลิป